หนังสือที่ได้รับมาเป็นของขวัญวันเกิด ได้สร้างจุดเปลี่ยนในชีวิตของชายคนนี้ ผู้ที่เคยเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลญี่ปุ่น ด้านวิศวะอิเล็กทรอนิกส์ และยังเป็นผู้คิดค้นซอฟต์แวร์ การนำเอาเครื่องปาล์มมาใช้ในธุรกิจร้านอาหาร จนปัจจุบันประสบความสำเร็จทางด้านการลงทุนแบบเน้นคุณค่า เพราะการนำเนื้อหาเรื่องอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาจากในหนังสือมาปรับใช้ในชีวิตการทำงาน
ครับหนังสือที่ผมเลือกมาเป็นหนังสือที่มีความสำคัญกับชีวิตของผมมากครับก็คือหนังสือพ่อรวยสอนลูกของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เหมือนกับเป็นแผนที่นำทางนะครับในเรื่องของคนที่ต้องการสร้างตัวเองนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นจากศูนย์หรือมีแต้มต่ออะไรก็แล้วแต่เขาพูดถึงเรื่องของอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาครับ ทุกครั้งที่ระหว่างที่เราเดินทางนะครับไปถึงอิสรภาพด้านการเงินและเวลาเนี่ยมันจะไม่ได้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไปแล้วครับมันบางครั้งเราไปเจอกำแพงนะครับเหมือนกับก้อนหินที่แบบตรงหน้าแล้วเราฝ่าไปไม่ได้ครับแต่ว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาเวลาทุกครั้งที่เราติดเราก็กลับมาคิดถึงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีใครๆเขาทำได้นะเราก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันแล้วก็กลับมาอ่านทุกครั้งก็จะเกิดแรงบันดาลใจตลอดเลยครับ การที่เรามีเงินเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้มันก็ยังไม่ใช่คำตอบ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราไปถึงจุดที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
หากคุณคืออีกคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการอ่าน ก็ติดต่อมาที่ Facebook รายการ หรือผู้ชมที่อยากได้แรงบันดาลใจดีๆจากการอ่านหนังสือ ทางรายการมีมอบให้ครับ
หนังสือต้องอ่านครับเพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยทราบไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนังสือเนี่ยกว่าจะเขียนได้หนึ่งเล่มหนึ่งหน้าเนี่ยมันยากมากๆเลยและคนที่อ่านได้สมัยก่อนเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนกับเชื้อพระวงศ์นะถึงจะอ่านได้แต่ว่ายุคสมัยนี้นะครับโลกมันเปิดกว้างมากแล้วนะครับเรื่องเดี๋ยวนี้ความรู้ต่างๆไล่ทันกันหมดแล้วและความรู้ดีๆจากเมืองนอกเมืองนานะครับหลายๆครั้งเนี่ยอยู่ในหนังสือเนี่ยที่เราเปิดเจอคำพูดบางประโยคเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆครับ